น้องไม่ได้ไปหรอก น้องอยู่บ้านนะ โอเค แม่ติ๊กติ๊กให้ เอาปะ นี่ นี่ แม่ติ๊กติ๊กให้ปะ ไปไปคนเก่งนะ ให้รางวัลน้องอยู่บ้านคนเดียวได้ น้องเก่ง แม่ไปซื้อของก่อนเดี๋ยวแม่กลับมานะลูกนะ ถึงน้องซันนี่ไปบ้านผู้เดียวจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่แพรวาสิพาไปหาคุณยาย นัดกับพี่สาวเอาคุณยายมาส่ง กับแม่แพรวาสิไป มื้อนี้แม่แพรวาสิพาไปร้านขายของมือสอง แม่ว่าสิไปเบิ่งอันนั้นไหม แม่ว่าได้โต๊ะอันเฮ็ดเล็บแล้วเนาะ บัดนี้มันบ่แม่แพรวาบ่ได้มีอันเก้าอี้สำหรับ ให้ลูกค้านั่งแหม คือมีแต่เก้าอี้คนนั้นสร้างนั่ง วันนี้แม่พาไปเบิ่ง ของใหม่มามัน100 กว่าเหรียญแหมแม่ว่าบ่อยากใส่เงิน100 กว่าเหรียญแหม แม่ว่าเคยเห็นอยู่ร้านมือสองเขาขาย ก็เลยสิไปเบิ่งว่าอยู่ร้านขายของมือสองเขามีบ่หั่นนะสิไปเบิ่งมันมีอยู่สามร้านอยู่ละแวกบ้านแม่แพรวานี่ขับรถไปประมาณ10 กว่านาทีนี่ แล้วก็ใกล้บ้านนี่มีสองเจ้าแม่แพรวาเลยสิไปเบิ่งว่า มันมีของบ่ คันมีของแม่ว่าสิเบิ่งว่ามันมีแบบที่แม่ว่าต้องการได้บ่นะแม่ว่าสิพาไปเบิ่งกันจ้ะร้านขายของมือสอง อยู่นี่มันเป็นยังไงแล้วสิแวะไปหาคุณยายนำนัดเจอกันคุณยายกับคุณยายอยู่ร้านขายของมือสองอ่ะจ้ะเดี๋ยวไปหาคุณยายกันเนาะค่ะเนาะ ฮอดแล้วค่ะ ร้าน มือสอง อ่ะ เดี๋ยวถ้าคุณยายกับพี่สาวเพิ่นมาฮอดไปพุ่นนี่ แม่ว่านัดเพิ่นไว้หม่องนี้มาพอๆกันนี่ หรือว่าแม่ก็ว่าสิย่างเข้าไป เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง ย่างข้างในถาเพิ่นดีกว่าเนาะจ้ะเนาะพี่สาวเพิ่นนี่มาบ่ได้เห็นรถเพิ่น แม่ว่าสิย่างเข้าไปก่อน คือมุมที่แม่ว่ามักคักเด้อนี่เด้อ แม่ว่ามักมาเบิ่งเครื่องครัวแม่จ้ะ เขาเจ้าขายถูก ซั่นเด้ เด้อ เอ้ยเหมาะเลยเด้นี่ เหมาะหยังล่ะนี่ ว่าสิมาหาอันเก้าอี้ว่าซั่น มาฮอดนี่ก็เบิ่งอันนี้ก่อนเลยแม่ว่ามักแหม มันถูกแบบว่าผู้เขาย้ายบ้านหรือว่าเขามีหลายแล้ว เขาก็เอามาบริจาคให้รัฐ นะ รัฐก็เอามาขายนี่ เออของแม่ แม่พยายามไปเบิ่งอัน โอ้กระถางดอกไม้นี่แต่เหมาะให้คุณยายแท้ แจกันบ่เป็นกระถาง แม่พาเบิ่งเก้าอี้ก่อนมีบ่ Hello ma'am สวัสดีค่ะ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ อยู่แถวนี้แหละค่ะ
เหมือนกันเลยสวยมาก
กำลังเดินหา
เราไม่มีที่เก็บ
เออร้านนี้เครื่องครัวสวยมี
นี่มาเอาไปชุดหนึ่งแล้วที่บ้านก็มีแต่ตรงนี้แหละ
เหรอ มีแต่ของดีๆนั่นเลยเพราะร้านพวกนั้นจะเน้นเป็นเสื้อผ้าซะส่วนมาก เอาเดินยายเดินยายยายเดินสิจะที่มาไปไหนไม่ได้เลยนี่ มีแต่แนวสวยๆ เดี๋ยวไปติดในห้องน้ำกันนี่ รูปภาพ มาสิมาหาเก้าอี้ว่าซั่นมึงรู้พากันได้ คุณยายได้เสื้อตัวหนึ่ง เสื้อใหม่ๆอยู่เลยนี่แหม ยังติดป้ายอยู่เลยนี่เขาขาย3 เหรียญ 49คันแม่นเราไปซื้ออยู่ในร้านก็สิประมาณ 7-8 เหรียญ ประมาณนี้ เสื้อคุณยาย แม่ว่าได้หยังนี่ ได้เครื่องอันถาดสำหรับเฮ็ดขนมจ้ะของใหม่ๆแกะกล่องเลยนี่ นี่ 5 เหรียญนี่ ซื้อไปให้น้องแพรว่า อันนี้พี่สาวเพิ่นได้นี่ มูลของ เรื่องของเรื่องคือรองเท้าคู่นี้ ของแอกเนอร์แหม อันนี้ก็ ในเว็บ อันนี้ก็นาชไลเซอร์ นี่แหม เหลือคู่ละ5-6 เหรียญ ได้ยังไงคุณยายเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้
ได้เสื้อตัวหนึ่งได้รองเท้าคู่หนึ่ง
เออร้านเมื่อกี้นี่ได้รองเท้าคู่หนึงก็เสิร์ฟหนึ่งให้ยายนี่ร้านที่สองจ้ะ
จะไปอีกแล้วค่ะ
มาอีกร้านที่สองนี่
เออ
Donation Center Store นี่จ้ะอันนี้ก็ร้านมือสองคือกัน แต่
อ๋อ
แม่ว่าอวยมาทางนี้ก่อน ร้านนี้สิเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์มือสองโดยตรง นี่ นี่นี่สิไปเบิ่งร้านนี้ก่อน นะสิได้บ่เก้าอี้มื้อนี้มาเบิ่งลุ้นกันว่าแม่ว่าสิได้เก้าอี้ไป นั่งเฮ็ดเล็บบ่ไปเบิ่งกันจ้ะไปไล่ย่าง เบิ่งดูพุ่นน่ะ ผู้เขาไล่ได้หน่อยเขาก็มาเบิ่งสิล่ะเฮาไล่หน่อยหน่อยเฮาก็มาเบิ่งสิล่ะ ตาดีได้แต่ไล่เสียบ่เมื่อกี้เฮายังได้ข่อยยังได้รองเท้าแอกเนอร์พุ่นเด้อยาย ไปไปเข้าไปเบิ่งใน ยาย สวยบ่ยายจักบาทล่ะ ร้านนี้สิเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์มือสองโดยตรงเลยจ้า ชุดนี่75เหรียญนี่ งามสุดได้ยายมักสีแดงสิเจ้าโอ้ยถูกแพงแดงไว้ก่อน โคตรอีหลีได้ยายทองนี่ จักบาท เบิ่งเป็นสันหลานบ่เฮียนเฮาบ่มีหม้องลงดอกถ้างามเนาะแม่เนาะ
125
ฮะ
125
หันหน้ามา ได้เป็นแต่ได้บ่เฮานี่บ่มีดอกเก้าอี้ไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งร้านพุ่นปะร้านข้างหน้าพุ่นปะ
เบิ่งร้าน
ย่างเบิ่งรอบแล้วแม่นบ่ชัวร์แล้วเนาะ
เออบ่มีแล้ว
ไปเสียเวลา ไปแม่ว่าสิพาอั่นยายไปเบิ่งอีกร้านหนึงร้านเจ้าสีขาวแม่นบ่
เออ
ไปพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะเขาเจ้าเอามาวางไว้ข้างนอกแม่นบ่แม่ของขาย มาแม่ทางนี้
รถมันอยู่พี่ติ
เออทางพี่ โอ้นี่แม่เจ้าซื้อมาแล้วเขาเจ้าบ่ได้ใช้เขาเจ้าก็มาบริจาคค่ะ
เออ
ทางนี้ก็เอามาขายบัดนี้
ใส่บ่หมดแม่นบ่
พูนเขาจะไปร้านพุ่นบัดนี้ โดเนชั่นไปยายเฮา ไป
หายใจก่อน
เออ Fresh Air ติยาย เอามาร้านที่สามแล้วบัดนี้สิได้บ่มื้อนี้ยายข่อยอะ ล็อกรถก่อน ข่อยสิได้บ่มื้อนี้น่ะร้านที่สามมาได้บ่ได้ร้านนี้ก็คือบ่ได้เนาะก็สิได้เสียเงินซื้อของใหม่เห็นบ่
โอ้อยากให้เพิ่นมีผลดีเด้อันนั้นงบมาคัก
เนาะ ไปบ่มีจ้อยบ่มีเก้าอี้จักตัวเลยยายเฮ็ดได้ล่ะบัดนี้ เฮ็ดได้นางสิได้
ตัวอยู่บ้านมันต่ำเลยเหรอหรือไง
มีแต่เสื้อผ้า มันบ่มีซั่นเดะ
โอ้อยู่บ้าน
โอ้ยแล้วมึงเขาเจ้ามาขายยายหน่อยเขาเจ้าบ่ได้ใช้แล้วเขาเจ้ามาบริจาค โอ้ยนี่แหม จะสั่งได้นี่แหม เอ้ย
คุณน่ะรองเท้า
ใส่ ไปย่างไปเบิ่งยายไปย่าง แม่
อ้าวเสียผู้ใดน้อนี่
เอายายย่างไปเบิ่ง
อังสีมันเป็นตะเลียกในผานอันนั้นมัน
อันมันแต่ละร้านก็จัดบ่คือกันเนาะ
เออ
ร้านแรกยายเลาว่าแก้วงามอยู่แต่ว่าเสื้อผ้าเขาจัดบ่เป็นสัดส่วนว่าซั่น มาแม่มาเบิ่งรองเท้าอีกละ ได้หยังตกลงได้เก้าอี้ได้หยัง
ใส่กางเกงกับเสื้อ
บ่มีจ้อยติคุณยายไปไปขึ้นรถไป
เก้าอี้บ่มี
ข้อยสิได้ไปซื้อของใหม่อีหลีนั่นล่ะมันมีอยู่แต่มันเก่าโพดเนาะแม่เนาะ เอาไปขึ้นรถ เบิ่งได้ยายได้อีหยังร้านนี่ได้ซุร้านเด้ เข้า2ล้านเข้า3ล้านยายทองได้2ล้านร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วบ่ได้หยัง ได้หยังเอามาให้ข้อยเบิ่งซะโดยดี
แต่โดยดีเด้
โอ้แต่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นได้ของใหม่ ได้เสื้อผ้าที่เขายังมีป้ายแท็กอยู่นั่นนะ
เออ
เออ
เด้
ตัวอยู่บ้านแม่ฮู้นี่
จักแล้ว
3เหรียญ เสื้อเจ้านี่299 3เหรียญคือกัน
ก็สิว่าเอ้ามันคือกูนุ่งอยู่บ้านมันสิเย็นดีซั่นเดะ
เอ้ยใส่ดีเออเนี่ยของใหม่ต่างหาก
เพราะว่าผ้าอยู่นี่มัน
ใส่ก็ได้อีหยังหั่นน่ะเห็นเหลี่ยมๆหยาบๆนั่น
สะอาด
เอามาให้ข่อยเบิ่งซะด้วยดีจะได้อีหยังหยาบๆ อะไรอย่างนั้น
อันแนวใส่สาบูตัว
กับ
ใส่แปรงสีฟันตัว
ในห้องน้ำยายเราเห็นเหลี่ยมเหลี่ยมยายเรามักเหลี่ยมเหลี่ยมยับยับแล้วก็สีโปรดเราสีฟ้าเขียว
ในห้องน้ำ แปลว่าก็สิหัวคนใหญ่
เออถือใจได้ไหมบ่
สิใจสิใจ
บ่ได้จ้อยบาทนี้
ป่านนี้
สิพาไปร้านนี้บัดนี้สิได้ของใหม่แล้วข่อยเบิ่งสิพาไปเบิ่ง นี่อ่ะบิ๊กล็อตเนี่ยแม่พาสิไปเบิ่งอยู่ร้านบิ๊กล็อตนี่จ้ะ ไปเบิ่งเก้าอี้ในนี่ เบิ่งว่าสิได้บ่บัดนี้สิได้เสียเงินซื้อของใหม่หรือเบิ่งส่งไปยายไปบัดนี้ร้านที่สาม ข่อยสิได้เสียเงินซื้อของใหม่อีหลีแล้วเบิ่งส่ง สรุปว่าแม่แพ้ว่าไปร้านที่สองนี่บ่ได้เออไปร้านขายของมือสองนี่บ่ได้เด้อ
สิได้ของใหม่ว่าติ
เบิ่งแล้ว การไปสาขาอื่นก็สิไกลบ้านโพดอะนะ อันนี้เบิ่งละสามสาขาเลาะบ้านแหมขนาดมาร้าน มือสองอัน โดยอันอิหยังก็ เฟอร์นิเจอร์โดยตรงยังบ่ได้สิได้เสียเงินน่ะเบิ่งอยู่บิ๊กล็อตนี่ก่อนจ้ะของใหม่ ไปยาย ไปก็ได้ย่างย่างเอาไป มันสิเปิดให้เจ้าดอก
ตกลงมันดอกมันดีคือหยังนี่
จะควบมืออย่างนี้ตัว
แต่ความ
ไปเบิ่งสิได้บ่เอาย่าง อันนี้เฟอร์นิเจอร์มือหนึ่ง
ไม่ได้
ไปย่างไปเรื่อยๆหาได้ของเจ้า โอ้ เงียบไป จริงๆแล้วหนูเคยย่างมามันอยู่ทางพุ่นเด้ยาย อยู่ทางพุ่นอยู่หัวมุมทางพุ่นไหม พุ่นน่ะหัวมุมทางพุ่นไปย่าง ใกล้บ้านเฮานั่นล่ะขับจากนี้ไปบ้านก็5 นาทีหนึ่ง บ่พอหาจ้อยไหม คันบ่ติดไฟแดง เอายายมาเบิ่งทางนี้จ้ะยาย มาเบิ่งเตียงได้เป็นหยังคืองามแต่สุดนี่ไหม เลิศขนาดเลยสุดนี่ นี่ไหม
ที่นี่ติ
เออ เลิศว่ะ ตัวนั้นตัวเดียวนะ600 940เออ4 650
อืม
อันนี้900มายายมานี่มา น้ำกรดก่อนมาเด้อ มา บ่ซื้อย่างเบิ่งก็มีแห้งดอก ข้อยพาจะมาออกกำลังกายตัวนี้ ซ้ำไปย่างพักตัวนี้ พูนแม่เหมือนว่าเขาแขวนไว้อยู่พุ่นน่ะ พูน พายห้องรอคักๆเบิ่งหน้าบ่นี่
เราเบิ่งก็ได้ขึ้นมานี่
เจ้าคือ ไฟอยู่ตีนเจ้านี่บ่ได้เอาออกแม่นบ่
ฮะ
ไฟอยู่ตีนเจ้าบ่ได้เอาออกบ่
บ่
ย่างบ่ยายดอกอันนั้นไฟย่างไปเบิ่งไฟย่างไปเบิ่งหั่น สวยไหม สวยไหมคุณยาย ร้านอาหารร้านนี้มันปิดนี่ว่าสิพาแม่มากินนี่
สวย กินแล้ว
นี่
อืม
เขาปิดวันจันทร์
อันเที่ยวนั้นเขามาเดี๋ยวจะจ้ามื้อเนี่ยเขาปิดวันจันทร์จ้ะ
บ่ เออแม่นบ่
คนละร้านกันเหรอ
คนละร้านจ้ะ เนี่ยเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเนี่ยอ๋อเขาปิดวันจันทร์เนี่ย
อืม
เออ นี่พาคุณยายมาเบิ่งดอกอันนี้งามบ่ยาย แล้วมันคนละสีหน้าบ้านเขาเด้
ฮะ
หน้าบ้านเขาเป็นดอกสีขาวบ่อันนี้เป็นสีชมพู
มานั่งอยู่นี่ก็น่ากันนะ
เออเอา ย่างเอายืน เอาหันหน้ามา
หรือบางต้นนี่ดอก
งามบ่ภารกิจมื้อนี้บ่ได้ดอกยายทองข่อย
ภารกิจ
บิ๊กลอดนี่ก็บ่มีมันมีอยู่แต่มันเป็นเก้าอี้นั่นแหมมันเป็นเก้าอี้อั่น นั่งเฮ็ดงานออฟฟิศแหมแม่พนักหลังมันสูงขึ้นไป
อืม
บัดนี้ข่อยสิพาไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งก็โทรไปถามลูกแล้ว
ไป
ร้านสเตปโปซั่นมันเป็นร้านขาย
คือว่ามือนี้ลุยแล้วลุยเลยแหละมื้อนี้
เออมันพอมื้ออื่นเฮ็ดงานเด้คุณยาย
อืม
มื้อนี้เฮ็ดงานแล้วแม่ว่าสินั่นบ่ได้มึงยายทองเราไปสะออนต้นนั้นดอกไม้ต้นนั้นงามหลายสีชมพูแหมโอ้ยปานมึงใหญ่ มึงละอองสีเหลืองๆเต็มกันหน้ากระจกรถข่อยเลย
อืม
เห็นบ่น่ะ
อืม ยังอยู่โดนบ่ได้เด้นี่
ไป ร้านสุดท้ายละยายเอ้ย แต่อยากหัวเนาะวาสนาเนาะ
แต่อยาก วาสนา
อยากได้เสียอยากได้ของถูก
อยากเสีย อยากเสียเงินหลายก็บ่ได้เสีย
อยากเสียเงินหน่อยก็บ่ได้เสียจ้อยติอยากหัวเจ้าของเด้ อุตส่าห์สิไปหาของถูกว่าซั่น มันบ่แล้วของแพงดอก มันมีอยู่มันหั้นบ่แม่นที่เจ้าของอยากได้นั่นน่ะมันก็เก่าเกินไปหั้นนะแม่นบ่มายายมาร้านสุดท้ายแล้วบ่ได้หม้องนี้เราก็กลับบ้าน เป็นไดคะคุณยายบัดนี้
เอาบ่ทันได้นั่งตัวอุ้ย
คันสิเสียเงินมันหลายแท้ดอก คุณแม่สีอื่นก็มีแม่ย่างมาเบิ่งย่างมาเบิ่งสีอื่นนำเด้อ คุณไปเบิ่งดูมักแบบใด
โอ้ หลายแท้โอ้ยของใหม่เนาะ
เอ้ยของใหม่นั่นบ่ยาก
บ่ยากบ่ยากบ่ยากของใหม่
อุ้ยสีขาวนั่นคืองามแต่แม่เห็นไหมสีเทาๆนี่
นี่เหรอ
เอองามบ่
ตัวมันคือสีดำคือ
เออโต๊ะสีดำก็สิไปหยัง ข้อยบ่เน้นสีดอกข้อยเน้นเอานั่งสำบาย งามบ่
นี่บ่สำบายตัวนั่นจ้ะ
อันนั้นสำบายกว่าติ
อืม
เออร้านนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์ออฟฟิศจ้ะ ทุกอย่างเกี่ยวกับออฟฟิศที่นี่หมดเลย เอ้ยวาสนาข่อยเนาะยายแม่มานั่งตัวนี้เบิ่งมานี่นั่งมาดูสีดำนี่
แค่วาสนา ตัวใด นี่เหรอ
จ้า มันปรับได้ความสูงต่ำนะโอ้โอ้ เป็นไดมันรุ่นเดียวกันคนละสีซื่อๆเอ้า
เออใครเขาตัวนี้อยู่ตัวนี้แข็งว่ะ
เต
อืม
รุ่นเดียวกันเนี่ยคนละสีซื่อๆได้ดิยาย
อืม
อันราคาก็เดียวกัน
อันนี้เท่าไหร่ล่ะ
เอานั่งเบิ่งดูเอานั่งไปหลายๆตัวแม่สิได้ฮู้150เบิ่งตัวนี้ดู
โอ้ เนี่ย
เออลองนั่งเบิ่ง
อ้าวตัวนี้ก็สินิ่มอีกอยู่ดิโอ้ยตัวนี้ยังนิ่ม
มันนิ่มติ
อืมนี่
คือบ่ตัวนี้
เออเออคือ
คือบ่
ราคาเดียวกันสิ
บ่อันนี้เท่าไหร่ อันนี้109เหรียญ อันนี้มัน150อันนี้109เหรียญ ตัวแม่นั่งตัวแรกเท่าใดนั่น
โอ้นี่ตัวร้อย
จ้า109เหรียญ โอ้ยายตัวเจ้านั่งแห่งถืก100เดียว <laughs> อย่าท้อง <laughs> เอาตัวนี้บ่100นี่บ่ ใส่นั่งเบิ่ง
นี่ก็ดีอยู่นี่ นั่นยุบเลย
ที่มันปรับได้ปรับสูงปรับต่ำได้
นี่ละเอาร้อยเดียวนี่ละฉันสิเอา
ที่นั่งกล้วยหามึงดูสบายบ่ คักโอ้
สุดยอดเลย
ยคักเลยสุดยอดเลยติมักแล้วบ่เอาทางนี้ก็มีแม่มาเบิ่ง ข้างในก็มี
ฉันเสียสีน้ำเงินก็ได้นี่
โอ้ยพี่ยายโอ้แต่ว่าอันนี้มันเป็นสำหรับ นั่งเฮ็ดงานนั่งโต๊ะเฮ็ดงานน่ะนี่พนักสูง อันนี้พนักสูงแม่
พวกนางเฮ็ดงานเพิ่น
มักคักแล้วมาตัวนั้น สีใดดำกับน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงินนี่
เอาสีน้ำเงินเนาะ เออเนาะโตเฮาสีดำเนาะให้มันมีสีน้ำเงินเกี่ยมเนาะ
นี่แหละ แม่น
ไม่ ยายกับ แม่กับลูกสาวมักสีเดียวกันนี่บัดนี้มักเป็นคนมักสีฟ้าน้ำเงิน มีตัวนี้ล่ะที่ถูกสุดนะ100นี่99.99 99เหรียญกับอัน99เซนต์นี่ก็100เหรียญพอดีนั่นน่ะ ก็สิได้ตัวนี้ตัวยายเห็นได
เอาตัวนี้ล่ะ
ยายทองเราว่าตัดสินใจยากยายทองเราว่าไปเฮ็ดงานมื้อหนึ่งก็ได้ดอกว่าซั่น ก็สิได้จังซั่นตัวยายก็สิไปท่าของเก่าก็จัง
แม่นจักยามใดเนาะ
จังยามใดสิได้ได้เว้ย เนาะเดี๋ยวไปถามพนักงานเขากัน
ไปถาม มา โอ้สามหมองสี่หมองเนาะค่อยได้
ว้ายบ่เสียเงินมันบ่ได้จ้ะ
<laughs>
โอ้
บ่เสียบ่ได้เด้
ยข่อยว่าแล้วจ้ะมันต้องเสียเงิน
<laughs> มันต้องเสียเงินนะ
มีหยังแน่นี่